แก้จิตตกทำแบบนี้นะ คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่นะ โดยธรรมชาติของมนุษย์คุณสามารถหมดไฟจิตตกโกรธเกลียดอะไรได้ทั้งหมด แต่ไอความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกของความมั่งคั่ง มันไม่ดึงดูดความมั่งคั่ง มันไม่ดึงดูดเงิน มันไม่ดึงดูดความสุขจริง ๆ สิ่งที่หน่อยจะบอกคุณก็คือ วิธีการนี้เป็นเทคนิคเลยนะ เป็นเทคนิคที่โค้ชเขาใช้กันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดแบบนี้เมื่อไหร่ ในหัวของคุณนึกภาพตามนิดหน่อยนะ ให้คุณนึกในหัวเป็นภาพทีวีที่ซ่าๆ เช่นสมมติคุณกำลังโกรธอยู่ คุณกำลังจิตตกอยู่ แล้วมันเกิดขึ้นในหัวของคุณใช่ไหมล่ะ ทุกความรู้สึกมันเกิดขึ้นในหัว ให้เราเปลี่ยนสวิตช์ในหัวเหมือนกดช่องทีวีอะกดปุ๊บแล้วมันจอซ่า จอดำ จอแบบไอ้ที่คุณไม่ชอบอะแล้วคุณรู้ไหมว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันใช้ได้ผลจริง ๆ จากโทนี่โรบิน คือคุณจะหยุดคิดเรื่องไม่ดีทันที คุณจะเปลี่ยนไวเบชันเพราะถ้าคุณหลงไปอยู่ในความรู้สึกไม่ดีเมื่อไหร่ มันจะยิ่งทำให้ความรู้สึกคุณลงต่ำขึ้น ต่ำขึ้น deep ขึ้น ไปแบบไม่รู้จบ แล้วนั่นก็คุณก็จะดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนช่องทีวีในหัวของคุณ เป็นสวิตช์ที่มันซ่าๆช่องที่คุณไม่ชอบ แล้วมันจะหยุดทุกอย่างเลย แล้วหลังจากนั้นค่อยเริ่มขอบคุณสิ่งดีๆ รอบตัว ขอบคุณคนที่เห็นคุณค่าคุณ ขอบคุณคนที่คุณอยากชื่นชม ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณเห็นเมื่อลืมตา คุณรู้ไหมมันจะเปลี่ยนจากคนที่แบบคิดไม่ดีเป็นคิดดีได้ขึ้นขนาดนี้เลย และไอ้ความคิดเหล่านี้แหละที่มันดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดโอกาส ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณ ถ้าใครนะที่แบบชอบเรื่องนี้จริงๆ อันนี้นิดหน่อยเคยสอนในคอร์ส 12 สัปดาห์เปลี่ยนคุณเป็นคนสำเร็จ โอ้โห train กัน 12 สัปดาห์ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีดีลกับอารมณ์ของคุณ เปลี่ยนวิธีคิดในหัวนะ ไปเรียนกันในคอร์สนั้นได้เลย แล้วนิดหน่อยชัวร์เลยว่า อย่างน้อยที่สุดคุณจะมีความสุขนะปัจจุบัน แล้วมันจะดึงดูดความสุขและโอกาสและความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักได้ที่ Line แอดครูนิดหน่อยนะ @krunizznoi แล้วเจอกัน